ไปดูเรื่องใหญ่ของโลกครับเพราะว่าสำนักข่าว BBC รายงานว่าอดีตเจ้าชายแอนดรูว์อดีตดยุคแห่งยอร์กซึ่งตอนนี้ต้องเรียกท่านว่าแอนดรูว์ เมาท์แบตเทนวินเซอร์ถูกจับกุมตัวแล้วนะครับ พระอนุชาในกษัตริย์คิงชาลส์ที่ 3 ถูกตำรวจสหราชอาณาจักรจับกุมตัวในข้อหาต้องสงสัยประพฤติมิชอบในตำแหน่งราชการ จากข้อกล่าวหาเรื่องการแอบส่งเอกสารลับของรัฐบาลอังกฤษให้กับเจฟฟรีย์ เอปสตีนผู้ล่วงลับผู้กระทำความผิดในคดีทางเพศที่เขาเสียชีวิตในคุกไปนานแล้วนะครับตำรวจเทมส์วัลเล่ได้ยืนยันการเปิดสอบสวนกรณีการใช้ตำแหน่งราชการในทางมิชอบและมีการจับกุมชายวัย 60 ปีเศษรายหนึ่งในพื้นที่นอร์ฟอล์กที่ตอนนี้ยังคงถูกควบคุมตัวอยู่แม้จะไม่มีการเปิดเผยชื่ออย่างเป็นทางการตามระเบียบปฏิบัติของตำรวจก็ตามนะครับแต่ว่าสื่อก็คาดเดากันได้ว่าน่าจะเป็นใคร ทั้งนี้มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบพร้อมรถตำรวจหลายคันได้เดินทางไปยังเนี่ยครับวูดฟาร์มในเขตเซนดริงแฮมซึ่งเป็นที่พักอาศัยของแอนดรูว์ เมาท์แบตเทนวินเซอร์หรืออดีตเจ้าชายแอนดรูว์ แห่งราชวงศ์วินเซอร์ซึ่งจริงๆแล้ว 19 กุมภาพันธ์ตรงกับวันคล้ายวันประสูติของพระองค์ที่จะมีอายุครบ 66 ปีพอดีนะโดนจับวันเกิดตัวเองเลยอะ
ค่ะซึ่งเหตุการณ์ในการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องมาจากการรณรงค์ของกลุ่มสาธารณรัฐนะคะที่เข้าแจ้งความหลังจากที่มีการเผยแพร่เอกสารชุดใหญ่กว่า 3 ล้านหน้าที่เกี่ยวข้องกับเอปสตีนโดยเอกสารเหล่านั้นเนี่ยระบุว่าในปี 2010 เขาเคยส่งรายงานผลการเยือนเวียดนาม สิงคโปร์และประเทศอื่นๆที่ไปเยือนอย่างเป็นทางการให้แก่เอปสตีนได้ทราบที่ผ่านมาเอนดรูเองนะคะก็ได้ปฏิเสธความผิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ดังกล่าวมาตลอดขณะที่หน่วยงานด้านกฎหมายระบุว่าข้อหาประพฤติมิชอบในตำแหน่งราชการเป็นความผิดทางอาญาที่มีความซับซ้อนและยุ่งยากเป็นพิเศษส่วนทางสำนักพระราชวังบักกิงแฮมก็ยังคงสงวนท่าทีแล้วก็ไม่ได้ออกมาให้ความเห็นใดๆต่อกรณีดังกล่าวจนถึงขณะนี้
ครับเอปสตีนเป็นหนึ่งในชื่อที่ฉาวที่สุดในโลกในรอบหลายปีที่ผ่านมาทุกคนคงรู้แล้วนะครับว่าเขาเป็นพ่อค้ามนุษย์
อืม ค่ะ
เขามีการเรียกว่าใช้บริการของเด็กที่อายุต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นเรื่องของโสเภณีให้กับบรรดาคนดังทั่วโลกแล้วว่ากันว่าเขายังเป็นพ่อค้าขายความลับ ความลับต่างๆทั่วโลกเนี่ยไปรวมอยู่ที่เขาด้วยก็เลยไม่รู้ว่าในท้ายที่สุดแล้วอดีตเจ้าชายแอนดรูว์เนี่ยนะครับจะเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนแต่พระองค์เนี่ยถูกถอดยศถูกถอนฐานันดรตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
ตอนที่มีชื่อไปอยู่ในเอกสารลับของเอปสตีน
อืม
ตอนนี้โดนจับแล้ว
อืม
ไม่รู้ว่าในท้ายที่สุดแล้วจะเป็นแค่ข้อหานี้หรือเปล่าเพราะข้อหานี้มันก็ยังไม่ชัดเจนว่าสุดท้ายแล้วแค่แอบส่งเอกสารราชการลับให้เอปสตีนเอาไปขายต่อหรือเปล่าแต่ว่าพระองค์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้บริการนะครับพูดง่ายๆว่าโสเภณีเด็กขนาดไหน
ค่ะ อืม ทางเพศ ค่ะ